ตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับ วันนี้ก็ ที่สนามแสดงช้างนะครับ วันนี้สร้อยเพชรก็มาถึงแล้วนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูกันนะครับ มีช้างก็มาน่าจะเกือบครบแล้วนะครับ เชือกก็กำลังเพ้นลายอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มา กันน่าจะจะครบแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับที่สนามแสดงช้างนะครับ พี่สร้อยเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างๆอัศจรรย์ครับหลังอัศจรรย์นะครับ บรรยากาศตอนนี้ฝนก็กำลังจะตั้งเขามานะครับ พี่สร้อยเราครับอยู่นี่นะ พี่สร้อยจ้าแล้ว จ้าก่อน จ้าก่อนเร็วจ้าก่อนเร็ว ข้าเร็วข้าสวยเร็วขอบคุณข้าก่อนเร็ว สวัสดีข้าเร็ว จ้าเร็วจ้าก่อนจ้าก่อนเสียงหน่อยจ้าเร็วเสียงอยู่ไหนเสียง เสียงหน่อย จ้าก่อนเร็ว จ้าเร็ว จ้าก่อนหน่อยสวยก่อนเนอะจ้าหน่อยเสียงหน่อย เสียง ข้าเร็วเสียงเร็วเสียงหน่อย จ้าก่อนเร็ว ไหนเสียงไปไหนเสียงเครื่องบินครับได้ยินเสียงเครื่องบิน จ้าเร็ว เสียงหน่อยจ้าเร็ว จ้าเร็วเสียง ไหน ได้ยินเสียงเครื่องบินครับ บรรยากาศวันนี้ก็ฝนน่าจะตกครับ สถานการณ์ อู้ นี่เครื่องบินกำลังลงนะครับเสียงมันจะดังหน่อยครับ บางเชือกก็กำลังเพ้นลายอยู่ครับเดี๋ยวจะไปดู ไฟป๋องกำลังเพ้นลายอยู่นะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดู นี่มาดูควานป๋องครับกำลังเพ้นลายครับ